อ่ากินข้าวแล้วบัด คืออยาก กินนั่นกินนี่ไปเถอะ หาบัก เหมามาตำพี่น้องเอ้ยบักเหมา เบิ่งบักเหมาดู ดกบ่ เบิ่งหน่วยมันดู บักเหมาต้น น้อยๆเบิ่งหน่วยดูบัดนี้ ดกให้ดกขาด หน่วยมัน พุ่น ต้นมัน มันกำลังสิสุก บาดนี้เด็ดเอาได้บาด สิไปตำ ตำใส่ปีกล้วย เด็ดกัน เด็ดไปตำใส่ปีกล้วย เอาหมากในเฮ็ดสม ปีกล้วยเป็นของฝาดใส่กันกับบักเกียคืนบาดนี้ ฮะได้แล้ว ใส่หลายเลยมัน ขี้ขี้แตก เพราะมันเป็นสม วันสิไปตำบาด ตำกินสม ฝานไปแล้วปีกล้วย ฝานไปแล้ว บัด วันนี้ก็ ตำบักเมาเท่ากัน เดี๋ยวขออนุญาตตำกัน ตำบาด ตำให้บักเมาแหลกๆน้ำส้มมันออก อันนี้ก็ปี ฝานไว้มาใส่บาตร กับบักเขียคืนฝานไว้แล้ว ปีกล้วย เทใส่ ตำบาตร ใส่เครื่องปรุง ใส่เครื่องปรุง น้ำปลาร้า โจกใส่หน่อยแซ่บหน่อยพะนะ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้ำปลาร้าแล้วก็ บัดนี้มัน อายิโนโมโตะ ช้อนหนึ่ง ช้อนน้อย เนี่ยตัวผ้ามันแซ่บ น้ำปลาร้าแล้ว ปลายักน้อยบาด ชึบ ตำบาด ซิมบาด เดี๋ยวซิมก่อน ซิม อืม พี่น้องเอ้ย โอ้ย อืมออกดัง โอ้โอ้ แซ่บมันจะน่ายพี่น้องเอาบาด ใส่ถ้วย แล้ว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 บาดนี้ อุ้ยแต่แซ่บ เขียคืนบอม สดคำใหญ่ เอ้ยอืม ไม่อยากผาก แซ่บ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แซ่บ แซ่บน้ำกัน